พี่ไพจิตรสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี เดี๋ยวช่วงนี้จะแบบ <coughs> ว่างตอนไหนก็จะพยายามมาไลฟ์นะครับ จะได้ไม่ลืมกัน พี่ไพจิตรช่วยแชร์ด้วยขอบคุณครับ ยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณหัวใจนะครับผม ยังไม่ได้ทานข้าวเลยครับ ตื่นมาก็ให้อาหารแมวแล้วก็แบบตัดคลิปอะไรอย่างเงี้ยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ พี่สิทธิ์สวัสดีครับ สวัสดีครับผม จริงๆอะอยากเปิดเพลงมากเลยแต่ว่า เดี๋ยวหาก่อน แวะมาแปะใจส้ม บ๊ายบายครับ มาแค่นี้เองเหรอ โอเคโอเคบ๊ายบายครับ เดี๋ยวเผื่อตอนค่ำเจอกันอีกหนึ่งรอบ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับผม สวัสดีนะครับผม FC หมีเนย น้องแบงค์สวัสดีครับ เดี๋ยวนั่งสักแป๊บแล้วก็เดี๋ยวจะไปฟิตเนสแล้วนะครับผม อุ้ยฝนตก ฝนตก ที่ฝนมันตกเพราะว่ากบมันร้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามครับผม สวัสดีนะครับพี่แอปเปิลนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เบสสวัสดีครับ สวัสดีครับฮัลเล่ นี่มาไลฟ์แบบ จอยๆก่อน มาไลฟ์แบบจอยๆ iPad แบตหมด ใช้แบตเปิดเพลงให้ทุกคนฟังดีกว่า สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากขอจอขอใจเป็นกำลังใจให้ ครีเอเตอร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับเฉาก๊วยอยู่ไหมครับเฉาก๊วยอยู่ครับ แต่ว่าอยู่ไหนแล้วไม่รู้ งอนแล้วมั้งตีกันทุกวันเลยเราสองคนเนี่ย มันชอบกัดแบบกัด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 อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังขอเพลงได้นะครับผม น้องแอมสวัสดีครับ พี่เมย์สวัสดีครับ เมย์ยังอยู่ไหมหรือว่าเข้ามาแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว สวัสดีครับผมทองสวัสดีครับ เปิดเพลงให้ฟังดีกว่า เพลงอะไรดีเพลงอะไรดี ห้องพี่แทนไฟสว่างครับ หมายความว่ามันดีหรือมันไม่ดีครับ มันดีไหมหรือว่า อ๋อโอเคโอเคไม่เพราะว่าตอนนี้มันมีไฟดวงใหญ่ใช่ไหมกับไฟวงกลมนี่ปิดไฟวงกลมปุ๊บ อย่างนี้ดีกว่าไหม เฮ้ยเหมือนเสื้อคอกระเช้าคุณยายเลยอะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เปิดไฟนี้ดีกว่าสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ เปิดไฟนี้ดีกว่า สวัสดีทุกคนครับขอเพลงกันได้นะครับผมใครอยากฟังเพลงอะไรขอได้นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังครับ เข้ามาได้นะครับ เข้ามาเมาส์กันจอยๆ เพลงอะไรดีเพลงอะไรดีเพลงอะไรดี สวัสดีครับสวัสดีครับ วุ้นใบเตยหอมโอ้ยผมเห็นชื่อแล้วผมอยากกินเลยอะ ผมเป็นคนชอบกินแบบขนมหวานของหวานมากเลยอะ สวัสดีครับคุณธนพรพี่ธนพรนะครับพี่เฉลิมศักดิ์อุ้ยคนอยู่ใครอยู่บ้าง เข้ามาแล้วฝากเคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพลงอะไรดีเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟัง เพลงอะไรดี สวัสดีครับพี่ฮานามิ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่นุก เมื่อวานเราไปถ่าย คอนเทนต์แอปแดงมาด้วยแหละ ชื่อช่องลำไทย Channel สนุกเฮฮาครับผม แล้วเดี๋ยวถ้า on air แล้วจะมาบอกจะมาป้ายยา เพราะว่ามันเฮฮามาก เป็นช่องของรุ่นน้องในช่อง7เหมือนกันครับผม ชื่อน้องฤทธิ์ครับผม เป็นพระเอกละครเหมือนกัน น้องทำช่องในแอปแดงนะครับ ก็ฝากไปติดตามช่องน้องด้วยนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ขอเพลงได้นะครับ ขอเพลงได้ เพราะว่ากำลังจะเปิดเพลงเหมือนกัน เพลงอะไรดีอ่ะ ใครอยากฟังเพลงอะไรขอมาได้นะจ๊ะ อ๋อ ช่วงนี้มันเป็นเพลงนี้ อยากฟังเพลงนี้ อยากฟังเพลงนี้ คุณหญิงโยโกะ สวัสดีครับผม ไม่ อันนี้โฆษณา รู้เลยนะว่าไม่ใช่พรีเมียมอ่ะ เฉาก๊วยไปไหนแล้วล่ะ น้ำฝน สวัสดีครับ พี่น้ำฝน สวัสดีครับ FC พี่หมีเนยเข้ามารอบ2แล้วใช่ไหม เราเห็นแวบๆแหละ ทุกคนกินข้าวกันหรือยังครับ โอ้ยรู้สึกแว่นเบี้ยว ขอบตาดำมากเลยวันนี้ เพราะเมื่อคืนแบบ นอนตี 3แล้วก็6 โมงเช้าไอ้กล้วยเอาละ ข่วนมุ้งลวดเกาแกะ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 เสียงแบบโอ้ ก็เลยเปิดประตูให้กล้วยเอาไปนอนข้างนอกเลย With a smile, if the world was ending next to you. สวัสดีครับน้องเนยสวัสดีครับ เดี๋ยวบ่าย 2เราจะไปฟิตเนสแล้ว เราคิดถึงทุกคน เราเลยมาคุยกับทุกคน น้ำขิงสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ชื่อแทนนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ ที่ใส่อยู่ตอนนี้คือเสื้อแขนกุดนะครับ ไม่ใช่เสื้อคอกระเช้าคุณยายนะครับ อย่าตกใจไปแต่อย่างใด แต่มันเหมือนเสื้อคอกระเช้าคุณยายจริงๆแหละ Like it's the last time, if the world is ending, I'm gonna be next to you. สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ With the smile, the world is ending, I'm gonna be next. สวัสดีครับ คุณโรสมานี ไม่ใช่โรสมีนี ขอโทษครับ อ่านชื่อผิดครับ ขอเพลงได้นะครับทุกคน ใครอยากฟังเพลงอะไรขอได้เลย เฮ้ยหรือว่าเราจะแบบไปฟิตเนสแล้วเราก็ไปไลฟ์ที่นั่นดี ดีไหม ไม่ได้หรอกแต่ว่าเราจะไม่ได้คุยกับทุกคนเลย เพราะว่าเราจะตั้งกล้องไว้แล้วเราก็จะเล่น See you สวัสดีครับ คนที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากเคาะจอเคาะใจ กดติดตามนะหนูรอพี่แทนทำแก้วนะคะ ยังไงดีอะลูก เอ้ยเออ หรือว่าแบบ มันก็น่าแบบทำแก้วแจกอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะแบบทำเป็นลายอื่นไง เพราะว่าลายนี้มันจะเป็น limited edition ของเราคนเดียว เราไม่ให้ใครหรอก น้องเฟรน น้องเฟรนมาไหมเข้าไหมมาเมากัน น้องเฟรนมาเมาไปแล้ว สวัสดีคนที่เข้ามานะครับ สวัสดีทุกคนครับธนัญญา สวัสดีครับผม ใครอยากฟังเพลงอะไรไหมจ๊ะ ไปแล้วเราไปเพลงต่อไปละ จะมีลูกผู้ชายไมตาพจน์ภาค2ไหมครับ ยังไม่แน่ใจเลยครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีข่าวคราวอัปเดตจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ สวัสดีครับน้องฟุกเล็ก น้องเนยแล้วของเราจะได้ดูเมื่อไหร่ล่ะ EP เมื่อคืน สวัสดีนะครับพี่ณัฐพงศ์ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ สวัสดีครับพี่ยูนี่ หนูต้องถามพี่ฤทธิ์ก่อนค่ะว่าซอยคนตัดหรือยัง อ๋อโอเค ก็เห็นเขานั่งตัดกันเมื่อคืนเลยนี่ใช่ไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ไม้เท่ครับ ขอบคุณครับ อ๋อ อันนั้นตัดเป็นคลิปสั้นๆ อ๋อ ก็คือตัดเป็นแบบตัดแค่เป็นซีนสั้นๆน่ะเหรอ แต่ที่ผมเห็นตอนจบ แต่ที่ผมเห็นไตเติ้ลรู้ใช่ไหมแต่พอตอนจบมันจะมีภาคต่ออีกนะ อ๋อ อันนี้ต้องรอติดตามครับ ก็รอติดตามดูเหมือนกัน ที่ว่าแทน ม้วนหลังตีลังกาไปคว้าไม้พจน์ใช่ไหม เดี๋ยวบ่ายสองเราจะลงแล้วนะทุกคน เพราะว่าเราหิวข้าว เรายังไม่ได้กินข้าวเลย สวัสดีครับแป๊บนึง นะ มาแล้ว วันนี้ทุกคนมีไปทำอะไรกันบ้างไหมครับผม มีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ไปกินข้าวนะ เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับผม กินเยอะๆครับ กินเผื่อด้วยเพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเลย สวัสดีครับ สาววายนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามคอจอคอใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เป็นไงเราพูดแบบคล่องปรือเหมือนแบบนักไลฟ์แล้ว เราไปฝึกฝนมาแหละ รู้สึกว่าหัวเริ่มแบบ หัวมันเริ่มเถิกแล้วป่ะ ตอนแรกกะว่าแบบจะเอาผ้านี้ไปใส่ที่ฟิตเนสมันจะได้แบบ เหงื่อไม่ลงใส่หัว เอ้ยเหงื่อไม่แบบ ผมไม่เข้าตาหรือว่าอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าแบบ ต้องไปฝึกไปรีพี่ลิศไลฟ์กับทุกวัน โอ้ยพี่ก็หลังๆมาพี่ก็ไลฟ์กับลิศบ่อยเหมือนกัน แต่ว่าแบบมันหายไปบางช่วงครับ ตอโอนอตนสวัสดีครับผม เปลี่ยนเพลงละ พอเปิดเพลงสากลแล้วมันก็มีสากลทั้งนั้นเลย สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยังหาเพลงไม่เจอเลย ฟัง Instinct แล้วกัน สวัสดีครับ ใครยังอยู่กับเราบ้าง ใครยังอยู่กับผมบ้าง สวัสดีครับ ขอว่าเพลงคำว่าแพ้สะกดยังไง ได้ผมเปิดให้เลย เพราะว่ามันเป็นเพลงละครผมเอง มา อู้แสนวิวแล้วแหละ คนที่ฉันใช้เดินต้นในลงในเรื่องนี้อันตราย ขอวัดกันดูให้รู้ไป ใจ ที่มันคงต้องสู้ไป สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับผม เป็นช่วงเวลานั่งฟังเพลง สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย ก็ได้ก็เสียไปเลยแต่ใช้แล้วได้ประโยชน์อะไรเธอกลายเป็นเสียคน ง่วงอยู่นะ สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ อีกกี่ครั้ง สวัสดีครับ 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 ชื่ออะไรครับ น้องเดือนเพ็ญเหรอ ใช่ไหม ชื่อแทนนะครับยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครอยากฟังเพลงอะไรขอได้นะครับ หรือว่าอยากถามอะไรถามได้เลย จะตอบให้หมดทุกอย่างเลย ทุกคนไปดูย้อนหลังฟ้ามีตาในแอปแดงด้วยนะครับ ชื่อตอนว่าเหรียญปลดหนี้ ไปดูกันเยอะๆนะครับ ด้วยศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ไปดูย้อนหลังฟ้ามีตากันด้วยนะจ๊ะ ผมยังไม่ได้ดูครับพี่แอนลองไปดูนะครับ จะเป็นการแบบเหมือนพลิก character เลย ไม่เคยเล่นแบบนี้เหมือนกัน สนุกสนานเฮฮากันไป แม่อุ๋มสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
อย่าปล่อยให้เป็นเรื่องของดวงดาว ฟ้ามีตา
ฟ้า มีตา เดี๋ยวสักแป๊บเดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ จะไปฟิตเนสแล้ว เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังหนึ่งเพลงก่อนละกัน ใครอยากฟังเพลงอะไรขอเลย ขอได้นะครับหนึ่งเพลงแล้วเดี๋ยวเราไปแล้ว นี่ละกัน สวัสดีครับพี่จิ๊ดใช่ไหม สวัสดีครับ อ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ สวัสดีครับน้องแก้ม ตอนดึกไลฟ์ไหมครับ ไลฟ์ครับ เพราะว่าวันนี้น่าจะไม่มีไปไหน ก็เดี๋ยวไปฟิตเนสใช่ไหมตอนบ่าย แล้วก็กลับมาเย็นๆค่ำๆก็ไม่มีทำอะไรแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาไลฟ์อีกดึกๆ ทุกคนเราจะแอบกระซิบบอกแหละว่าเราทำ product เข้าไปดูเป็นกำลังใจได้นะครับ มันเป็นเซรั่มออร์แกนิกแหละ พยายา สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณที่กดติดตามนะครับ พี่ไลฟ์นานยังครับประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ ไลฟ์ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับเดี๋ยวจะไปแล้ว ตอนนี้มาไลฟ์แป๊บเดียวครับผมมาไลฟ์ก่อนออกไปฟิตเนสเฉยๆ ทุกคนลองเข้าไปดูสิว่าแบบ packaging เราสวยไหม เราอยากอวดแหละว่าเซรั่มเราแบบ packaging มันน่ารักนะ มันมีอยู่ตรงตะกร้าครับ กับฉันดีกว่าสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ สวัสดีพี่จุฑามาศครับพี่ล่าสวัสดีครับ ใช่ง่ายๆใครจะเป็นจะตายช่างมันแล้วก็แล้วกันไป เดี๋ยวจบเพลงนี้จะไปแล้วนะครับ ขอบคุณคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ขอแค่นี้แล้วกัน หนูกดติดตามพี่แล้วนะคะขอบคุณครับน้องแก้มขอบคุณครับ เดี๋ยวตอนค่ำจะมาอีกรอบนึง สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วเฉาก๊วยไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยอยากได้ สวัสดีครับพี่บุปผาครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ ไม้ตะพด ถูกต้องแล้วครับไม้ตะพดครับผม สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคน น้องหวานสวัสดีครับหันสาสวัสดีครับ แล้วก็แล้วกันไปเธอ ผมชอบดูไม้ตะพดมากขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผมทางแอป บากาบู ผิดกฎ TikTok ไหมไม่รู้เหมือนกันอะ ดูทุกวัน1 ทุ่มขอบคุณครับเป็นอวสานไปนานแล้วคุณ ไปดูย้อนหลังอันนี้ได้นะครับผมฟ้ามีตาตอนเหรียญปลดหนี้ในแอปแดงนะครับยทยท เราเล่นเป็นคนทวงหนี้แหละ ไปแบบไปทำลายข้าวของลูกหนี้ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ทุกคนนะครับผมชื่อแทนนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนครับ เสียเวลากับฉันดีกว่า ยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่หว่า เมื่อไม่รักไม่ รักจบ มาถึงก็รอเฉยๆสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับ สวัสดีทุกคนครับ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้ว อุ๊ย แสดงว่าเราพูดออกไปแล้วว่าเรายังไม่ได้อาบน้ำ ยังไม่ได้อาบน้ำเลย จะไปแล้วนะทุกคน เฉยๆง่ายๆแล้วจบเพลงนี้ไปละ สวัสดีครับพี่ จักริดหรือชาคริต สวัสดีครับผมอ่านชื่อใครผิดขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ เข้ามาแล้วฝากเคาะจอเคาะใจกดติดตามด้วยนะครับผม
สำรวจสีสันของโลกไปกับอโกด้า ตื่นตาตื่นใจในวัฒนธรรม
โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปก่อนนะครับ
สนุก
สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ หนูกดใจให้พี่จนถึง 2,000 เลย อุ้ยขอบคุณครับ น่ารักมากๆเลย ขอบคุณนะครับ พี่ไปแล้วนะครับ ไปก่อนนะครับผมเจอกันตอนค่ำนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาคุยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย